สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach นะครับ วันนี้มากับภาคทฤษฎีอีกหนึ่งครั้ง เพราะคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมได้ทำไป ผมก็มีการพูดถึงตัวเกเกอรี่ ตัววาเนซ่า ตัวเฟรดดี้ แล้วก็หุ่นตัวอื่นๆบ้างบางส่วนไปแล้ว แต่ว่ามันมีหุ่นอยู่หนึ่งตัวด้วยกัน ที่มันดูแปลกมากกว่าตัวอื่นๆทั่วไป ซึ่งนอกจากความแปลกนี้แล้ว ความลึกลับของมันนั้นก็ยังมีมากอีกด้วยแหละครับ และใช่แล้วครับ ผมกำลังจะพูดถึงหุ่น Sun และ Moon Animatronic นั่นเอง มันเป็นหุ่นอะไรกันแน่ และหุ่นตัวนี้มันมีจุดประสงค์อะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ โดยหุ่น Sun และ Moon Animatronic หรือเรียกรวมๆกันว่า Daycare Attendant เป็นหุ่น Animatronic ที่มีความแตกต่างจาก Glamrock Animatronic นะครับ เพราะว่าทาง Fazbear Entertainment เขาตั้งใจดีไซน์หุ่นพวกนี้เนี่ยให้มีความเหมือนมนุษย์ให้ได้มากที่สุดนะครับ นอกจากนี้ทาง Fazbear Entertainment ยังดีไซน์ให้หุ่นตัวนี้สามารถจำแนกรูปแบบของหุ่นตัวเองได้ ตามความสว่างของพื้นที่นั้น เมื่อไหร่ที่โซน Daycare เปิดไฟสว่างไสว หุ่น Daycare Attendant จะกลายเป็น Sun และคอยดูแลเหล่าเด็กๆ ในยามที่เด็กๆนั้นกำลังกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการพาเด็กไปดู puppet show การ paint มือ การเล่าเรื่องราวต่างๆ หรือว่าพาเด็กไปกิน Fizzy Faz ซึ่งเป็นเครื่องดื่มชูกำลังของแบรนด์ Fazbear Entertainment เรียกได้ว่าหุ่นตัวนี้จะสามารถมอบความสุขทุกอย่าง และทำอะไรตามที่ต้องการได้ ตราบใดที่หุ่น Sun Animatronic ไม่ได้ละสายตากับเด็กๆเหล่านั้นไปซะก่อน ส่วนหุ่น Moon Animatronic จะตรงกันข้ามในทุกๆอย่าง โดยเขาจะสามารถปรากฏตัวขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อความสว่างในโซน Daycare หรือว่าโซนในห้างแห่งนั้นได้มืดลงไปเท่านั้น ซึ่งในด้านนิสัยเนี่ยผมอาจจะต้องจำแนกเป็น สอง รูปแบบด้วยกัน ซึ่งเป็น สอง รูปแบบที่อ้างอิงตามเวลานะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยหุ่น Moon Animatronic ก็น่าจะเป็นหุ่นที่ดีเหมือนกับหุ่น Sun นั่นแหละ ซึ่งหน้าที่หลักๆของหุ่น Moon นั้น นั่นคือการพาเหล่าเด็กๆ ไปเข้านอนในโซน Daycare นั่นเอง ส่วนในภายหลังนั่นคือช่วงที่เวเนซ่าหรือว่าแวนนี่ได้เข้ามาในห้างแห่งนี้ และได้ปล่อยไวรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หุ่น Moon Animatronic เลยทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป นั่นคือการลงโทษเหล่าเด็กๆ ที่ไม่ได้ทำตามกฎอย่างที่เขาต้องการ และสร้างความน่ากลัวชนิดที่ว่าเด็กบางคนนี่ถึงกับต้องกลับบ้าน แล้วก็ฉี่ราดกันไปตามๆกัน พูดมาจนถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าเฮ้ยหุ่น Moon มันจะดีตั้งแต่ต้นได้ยังไง เพราะว่าหุ่น Moon มันเป็นหุ่นที่ดูไม่ดีเอามากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะให้เด็กมานอนในโซน Daycare อย่างนี้เหรอ มันเป็นห้างนะเว้ย คือมันต้องมีเวลาปิดหรือเปล่า แล้วถ้ามันมีเวลาปิดเนี่ย มันจะมีหุ่น Moon ไปเพื่ออะไรกัน งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อน คือผมต้องบอกว่าหุ่น Moon เนี่ยมันเป็นหุ่นที่ดีได้นะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น หุ่นทุกตัวเนี่ยมันก็เป็นหุ่นที่ดีได้เหมือนกัน แต่มันเป็นผลมาจากไวรัสที่แวนนี่เนี่ยทำการแพร่กระจายไปทั่วห้าง นั่นเลยทำให้หุ่น Moon Animatronic รวมถึงหุ่นตัวอื่นๆเนี่ยเริ่มไล่ล่าเกเกอรี่มาตั้งแต่นั้น ซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากซีดีของจิตแพทย์เนี่ยเราจะได้รู้ว่าตอนแรกเนี่ยแวนนี่หรือว่าวานเนซ่าเธอไม่ได้ทำงานที่ห้างเมกาพิซซ่าเพล็กซ์ตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นหน่วย ไอ ที ที่ Fazbear Entertainment มาก่อน และถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วย ไอ ที เนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับห้างแห่งนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับ และมันต้องใช้เวลานานมากจนถึงขนาดที่ว่าเปลี่ยนเป็นจิตแพทย์คนที่ สี่ แล้ววาเนซ่าถึงเข้าไปทำงานที่ห้างแห่งนั้น ซึ่งก่อนหน้านั้นหุ่น Moon Animatronic ก็น่าจะเป็นหุ่นที่ดีอยู่แหละครับ แล้ว daycare จะไฟดับได้ยังไงเนี่ย ตอนเริ่มเกมก็น่าจะเห็นแล้วแหละครับว่าไฟมันดับจริงๆ ซึ่งตอนที่ไฟดับนั้นหุ่น Moon Animatronic ก็น่าจะมากล่อมเด็กๆ ให้หลับในโซน daycare ตรงนั้นเลย มันก็เหมือนกับโรงเรียนอนุบาลนั่นแหละครับ ที่โซนที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราก็สามารถนอนตรงนั้นได้เหมือนกัน ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ว่าห้างแห่งนี้มันต้องมีเวลาปิดสิ ในส่วนนี้ผมก็จะมีข้อขัดแย้งอยู่นะครับ ซึ่งเป็นความคิดของผมโดยส่วนตัวเท่านั้นนั่นคือห้างแห่งนี้เนี่ยเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ซึ่งถ้าพูดในชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันก็มีห้างหลาย ๆ ที่นะครับที่เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน อาจจะเปิดในบางโซน หรือว่าบางห้างเนี่ยก็อาจจะเปิดทั้งห้างเลย ซึ่งในกรณีของ Freddy Fazbear Mega Pizzaplex แห่งนี้ เขาก็น่าจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าในตอนที่เกโกรี่ได้มาติดอยู่ในห้างแห่งนี้นั้น มันเป็นช่วงที่ห้างแห่งนี้เขาปิดปรับปรุงพอดีไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมหุ่น Animatronic หรือว่าจะเป็นการซ่อมแซมโซนอื่นๆ ที่มันพังจากการที่หุ่น Animatronic ไปทำลายบ้างก็ดี หรือว่า บางจุดมันเสียบ้างก็
That should do it.
ดีเขา
I hope Freddy's okay.
ก็เลยต้องปิดปรับปรุง ห้างแห่งนี้ในช่วงที่
I should get back to the stage right away.
เกโกรี่เนี่ยเขาได้มาอยู่ที่ห้างแห่งนี้แบบพอดีเป๊ะๆมากเลย ส่วนหลักฐานเนี่ยมันก็เห็นอยู่ตรงหน้าทุกคนอยู่แล้ว นั่นคือไฟแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มันยังเปิดค้างไว้อยู่ เพราะว่าถ้าห้างปิดในช่วงเวลานี้ ผมคิดว่าเขาคงจะไม่เปิดไฟเปิดเครื่อง arcade แล้วก็เปิดทุกอย่างให้มันเปลืองไฟเล่นใช่ไหมล่ะครับ และเผื่อสำหรับใครที่ถามมานะครับว่าเออ daycare เนี่ยเขาสามารถมานอนได้ที่นี่ได้จริงหรือเปล่า คือผมไปหาข้อมูลมาบางส่วนนะครับว่าที่ต่างประเทศที่เขาทำการเปิด daycare เนี่ยผู้ปกครองสามารถมาฝากเด็กให้สามารถอยู่ใน daycare ได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง วันจนถึง หนึ่ง เดือนเลยแหละครับ ฉะนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่แปลกสักเท่าไหร่นัก ที่เราจะให้เราเด็กๆได้มานอนกับหุ่น Animatronic ที่เขารัก แล้วก็อยู่กับเหล่าเพื่อนๆ และมาสนุกด้วยกันอะไรแบบนั้น แล้วถ้าพูดถึงด้านแนวคิดในการสร้างห้างแห่งนี้ และมี daycare เข้ามาอยู่ในห้างแห่งนี้ด้วยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าห้างแห่งนี้มันมีอะไรครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของกิน ความสนุกในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้ arcade โรงหนัง หรือว่าจะเป็นโชว์ของหุ่น Glamrock Animatronic แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถมาสังสรรค์กับเหล่าเพื่อนๆได้ ซึ่งก็แน่นอนครับผู้ปกครองคนไหนที่อยากจะฝากเด็กในโซน daycare เนี่ย เขาก็ต้องซื้อ daycare pass ให้เด็กๆเหล่านั้นได้ไปอยู่กับหุ่น Sun และ Moon Animatronic และนั่นก็หมายถึงเม็ดเงินอันมหาศาลที่ Fazbear Entertainment จะได้มานั่นเอง นี่ยังไม่นับ Merchandise ต่างๆ อย่างเช่นตุ๊กตา หรือว่าเสื้อนะครับ รวมถึงลูกอม Sun Drop และ Moon Drop ที่เขาก็ขายเหมือนกัน คือเรียกได้ว่าห้างแห่งนี้เขาวางกลยุทธ์ด้านการตลาดได้ดีมากๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยละกันเนาะ เผื่อมีคนถามมานะครับว่า ตกลงแล้วหุ่นซันกับมูนเนี่ยคือตัวเดียวกันไหม ซึ่งหลักฐานแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง มันบ่งบอกได้ชัดเจนมากๆเลยครับว่าหุ่นซันกับมูนเนี่ยคือหุ่นตัวเดียวกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างจากซันเป็นมูนใน Freddy and Friends on Tour ตอนที่สอง รวมถึงการสลับร่างในเกมเองเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกชัดเจนมากๆเลยครับว่าเออมันคือตัวเดียวกันจริงๆ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันคือคนละตัวกัน เพราะว่าไปดูคลิป YouTube เจ้าอื่นๆมา และเห็นว่าเมื่อเขาทำการแฮกกล้องเนี่ย สังเกตว่าเออตอนที่ซันมันตกลงไปและมูนมันโผล่มาเนี่ย มันคือคนละตัวกัน ซึ่งจะไปบอกอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่านั่นคือจุดที่ผู้พัฒนาเกมเขาไม่ได้อยากจะนำเสนอแบบนั้น เราต้องมองจากภายในตาของเกโกรี่เป็นหลักมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำการแฮกกล้องแล้วบอกว่าเป็นคนละตัวกัน แต่มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นคนละตัวกัน หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าจะไปบอกว่าเออทำการแฮกกล้องและเห็นว่าเป็นคนละตัวกัน อันนี้แค่อยากจะบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้เท่านั้นเองนะ พอมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องมาเจาะลึกอะไรให้มากขึ้นสำหรับตัวมูนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้น หุ่น Daycare Attendant เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเป็นหุ่นที่มีสองบุคลิก บุคลิกแรกจะมาตอนที่มีแสงสว่างนั่นคือซัน ส่วนบุคลิกที่สองคือตอนที่ไฟดับมูนจะโผล่ขึ้นมา ซึ่งการที่หุ่นตัวนี้มีสองบุคลิกเนี่ยนั่นเลยเป็นเหตุผลที่เมื่อแวนนี่ทำการปล่อยไวรัสไปแล้ว มีเพียงแค่หุ่นมูนเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบนี้ แต่ว่าหุ่นซันกลับไม่เจออะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงนั้น ในตอนที่แวนนี่เข้ามาปล่อยไวรัสเนี่ย คือตอนที่ Daycare กำลังปิดไฟอยู่พอดี และตอนนั้นหุ่น Daycare Attendant ได้เปลี่ยนเป็นมูน และเมื่อไวรัสเข้าตัวมูนแล้ว มันก็เลยทำให้หุ่นตัวนี้เกิดอาการบ้าคลั่ง และไล่ลงโทษเหล่าเด็กๆ ที่ทำตัวไม่ดีหลังจากนั้น ซึ่งดูเหมือนกับว่าซันเนี่ยจะรับรู้ในจุดนี้ด้วยแหละครับ เพราะว่าหุ่นซันจะย้ำอยู่เสมอเลยครับ ว่าจะทำอะไรก็ตามขออย่างเดียว คือขอให้ไฟเปิดอยู่ตลอดเวลา พอเมื่อไหร่ที่หุ่นมูนได้ปรากฏตัวขึ้น มันจะต้องมีอะไรที่เลวร้ายเกิดขึ้นหลังจากนั้นแน่ๆ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ผมคิดว่าหุ่นซันเนี่ยน่าจะรับรู้อะไรที่มากกว่านั้นอีกด้วย เพราะว่าถ้าเราไปที่ห้องลับด้านหลังของห้อง Daycare เนี่ย เราจะพบว่าห้องนั้นมันเป็นห้องที่หุ่นซันได้ปรากฏตัวขึ้นมาตั้งแต่ตอนต้นเกม ซึ่งภายในห้องนั้นมันจะเป็นอะไรที่แปลกมากๆ เพราะนอกจากว่ามันจะมีซากหุ่นที่พังแล้ว วางกองเรียงรายเต็มไปหมด มันยังมีบ้านของเล่น ตุ๊กตา และมันยังมีห้องลับอีกห้องหนึ่ง ซึ่งจะมีตู้เกมของ Balloon Boy อยู่นะครับ และไอ้เจ้าตู้เกม Balloon Boy เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเบาะแสหลัก เพราะเมื่อเราทำการเล่นเกมนี้ไปแล้ว เราจะพบว่าในเกมนี้มันมี glitch อยู่นะครับ ซึ่งพอเราเข้าไปยัง glitch และเดินตามทางขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะพบว่า Balloon Boy นั้นได้ถูกซันและมูนทำการมองอยู่ และมันจะมีตัวอักษรเขียนขึ้นมาว่า Good Night หรือราตรีสวัสดิ์ด้วยแหละครับ ซึ่งในจุดนี้มันทำให้ผมคิดทฤษฎีบางอย่างขึ้นมาได้นะครับ นั่นคือผมคิดว่าหุ่นมูนเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการหายไปของเหล่าเด็กๆ ที่อยู่ในห้างแห่งนี้อีกด้วยแหละครับ และผมคิดว่าหุ่นมูน Animatronic เนี่ยน่าจะเป็นหุ่นตัวแรกที่แวนนี่แฮ็กเข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นหุ่นเพียงตัวเดียวเหมือนกัน ที่แวนนี่สามารถแฮ็กได้ลึกมากกว่าตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าสังเกตได้จากดวงตาสีแดงที่ไม่เหมือนกับหุ่นตัวอื่นๆ และก็การรับคำสั่งที่ดูแตกต่างจากหุ่นตัวอื่นๆ อย่างเช่นการพาแกมร็อกเฟรดดี้เข้าไปในห้อง Parts and Service สำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกพอสมควรเลยแหละครับ และยิ่งถ้าเราทำการเจาะลึกให้มากขึ้นเนี่ย เราจะพบว่าหุ่น Daycare Attendant นั้น มันจะมีความคล้ายคลึงกับวาเนซ่าและแวนนี่เอามากๆเลยครับ คือเป็นหนึ่งบุคคลแต่มีสองบุคลิกเหมือนกัน ด้านหนึ่งเป็นด้านที่ดี แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นด้านที่เลวนั่นเอง แต่ว่าจะพูดอย่างนั้นก็คงจะไม่ได้ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยหุ่นมูนก็น่าจะเป็นหุ่นที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ถูกแวนนี่ใส่ไวรัสเข้าไปในร่าง ก็เลยทำให้มูนเนี่ยกลายเป็นหุ่นที่ดูไม่ดีซะงั้น และก็นอกจากนั้นอันนี้เป็น Easter egg หรือว่าอาจจะเป็นบั๊กก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำการ distract ตัวซันเนี่ย และก็แอบขึ้นไปยังบ้านของเล่น เราจะเห็นว่าตัวซัน Animatronic เนี่ยเขาปิดหน้าตัวเองนะครับ แล้วก็ก้มหน้าอยู่อย่างนั้น เหมือนกับว่าเขาดูเสียใจอะไรยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นการอ้างอิงถึงความเสียใจ ที่ตัวเขานั้นไม่สามารถช่วยเหลือเหล่าเด็กๆ จากหุ่นมูน Animatronic หรือว่าอีกหนึ่งบุคลิกในตัวเขาได้นั่นเอง ซึ่งไอจุดนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับตู้เกม Balloon World นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า Balloon World นี่แหละ น่าจะเป็น key หลักของการหายตัวไปของเหล่าเด็กๆก็เป็นได้ เหมือนกับว่าหุ่นมูนนั้นเขาบังคับให้เด็กเนี่ยทำการเล่นเกมนี้ และเมื่อทำการเล่นเกมไปเรื่อยๆ ตัววิลเลียมอาฟตันที่อยู่ในคราบ Glitchtrap เนี่ยเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา และทำการฆ่าเด็กคนนั้นทิ้งซะ ในรูปแบบที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยก็คือ อาจจะดูดเข้าไปยังตู้เกมอะไรประมาณนี้หรือเปล่า มันอาจจะดูเวอร์นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าเราทำการดูที่ glitch ของเกม Balloon World รวมถึงคำว่า Good Night เนี่ย สีของ glitch แล้วก็ตัวอักษรนั้น มันจะเป็นสีม่วงซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงวิลเลียมอาฟตันนะครับ และยิ่งไปกว่านั้น เราจะเห็นตู้เกมนี้ในตอนที่เราสู้กับ Burn Trap อีกด้วย เป็นไปได้ไหมครับว่าไอ้ตู้เกมนี้แหละ อาจจะเป็นเหมือนประตูมิติที่ทำการส่งเด็กจากโซน Daycare เข้าไปหาตัว Burn Trap ได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ อาจจะต้องรอ ดี แอล ซี หรือว่าอะไรก็ตามที่จะมาในอนาคต ยังไงก็อาจจะต้องรอดูกันต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลของ Sun และ Moon เนาะ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการบ่งบอกข้อมูล และก็วิเคราะห์ประวัติของตัว Sun กับ Moon เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ และคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ